แสผลบอลนะคะ อันนี้นะคะ เลขศูนย์คือเยอรมัน เลขแปดอาร์เจนตินา เลขสามนะคะ ฮอลแลนด์นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องลิชี่ น้องร่ำรวยนะคะ จับ เพราะว่าเห็นเมื่อก่อนมีทั้งปลาหมึกทั้งนกทั้งแพะทั้งแกะอะไรจับใช่ไหมคะ ลองดูนะ เออ ขำๆนะคะ ดูว่าใครเอ่ยจะได้เป็นที่หนึ่งในปีนี้นะคะ โอเค อาจารย์คะอ่ะนี่คือหน้าสมหน้าของอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์มโน โอเคนะคะ อาจารย์อ่ะพุ่งเลยค่ะ อาจารย์ชอบตัวไหนคะ อ่ะ อาจารย์คะ อาจารย์สนใจตัวไหนคะ อาจารย์ไม่สนใจเลยนะคะ อ่ะซูมหน่อยซูมใช้ใช้พลังจิตแต่พลังจิต อ้าว มาแล้วค่ะ เลขอะไรคะเนี่ย ขอแน่นะคะ อาจารย์ อาจารย์อย่ากัดนะคะ หนูกลัว โอเค เลขแปดนะคะ เลขแปดโอเค อาร์เจนตินา อ่ะ อาจารย์คะเชิญค่ะ อาจารย์ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ ก็จะเป็นอาร์เจนตินาแล้วกันนะคะขำๆนะคะ ถูกเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้นะคะ จับเล่นๆ อ่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะ